ครับ สวัสดีครับ Toyota VIGO นะครับ มาอัปเกรดช่วงล่างในราคาแบบประหยัดประหยัดนั่งนุ่มนวลหนึบนิ่งไม่มีเด้งนะครับ โดยโช้คอัพ MONO ss แบบ mono tube ในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับ โช้ค MONO ss ตัวนี้เป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ เป็นโช้คแบบ mono tube คำว่า mono tube คือโช้คอัพแบบกระบอกเดี่ยวๆและเป็นลูกสูบเนี่ยนะครับ โพรงข้างในจะใหญ่นะครับ ลูกสูบใหญ่นะครับ พื้นที่ทำงานของกระบอกลูกสูบมีเยอะนะครับ สามารถบรรจุแก๊สกับน้ำมันได้ดี โช้คเดิมๆที่มาจากโรงงานเป็นโช้คแบบ twin tube twin คือคู่นะครับ ไส้ในมีกระบอกซึ่งเป็นกระบอกลูกสูบเล็กๆนะครับ พอกระบอกลูกสูบเล็กๆเนี่ยครับ แรงดึงแรงหน่วงที่จะ control สปริงหรือแหนบเนี่ยก็จะด้อยประสิทธิภาพ สู้โช้คแบบ MONO ss ที่เป็นแบบ mono tube กระบอกลูกสูบใหญ่นะครับ ก็สามารถควบคุมการดีดของสปริงและแหนบได้ดี โช้คตัวนี้นะครับ มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ซึ่งโช้คอัพที่มาจากโรงงานไม่มีนะครับ ระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าโช้คตัวนี้มีระบบวาล์วแปรผันหรือไม่มีวาล์วแปรผันนะครับ ว่าเรากระแทกตัวโช้คนะครับ จะมีค่า rebound คือแรงหน่วงเพิ่มขึ้นนะครับ แรงหน่วงนะครับมีประโยชน์ยังไงครับ เพราะหน้าที่โช้คควบคุมไม่ให้สปริงกับแหนบนะครับ ดีดตัว ทันทีที่สปริงแหนบดีดตัวนะครับ โช้ค MONO ss ที่มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนจะเพิ่มแรงหน่วงทันที แรงหน่วงก็ control ให้แหนบกับสปริงนะชะลอการดีดตัวช้าลงแล้วก็ลดลง เมื่อสปริงแหนบดีดตัวช้าลงลดลงครับ ก็ทำให้อาการสะเทือน อาการเด้งมายังห้องโดยสารลดลง เราก็สัมผัสถึงความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ว่าเวลาวิ่งลูดถนนขรุขระนะครับ ท้ายไม่ปัดไม่ล่อนนะครับ เพราะว่าโช้คสามารถควบคุมแหนบได้ดีนะครับ นี่คือคุณสมบัติของโช้คอัพ MONO ss แบบ mono tube ที่มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับ โดยเหตุผลตอนนี้ว่าราคาไม่แพงนะครับ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายนะครับ นอกจากนี้ท่านยังได้รับเงื่อนไขดีๆในการรับประกันสินค้านะครับ ภายใน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเกิดปัญหาแตกรั่วนะครับ อย่างสมมติว่าด้านหน้าซ้ายแตกเขาเคลมหน้าซ้ายขวาให้ใหม่นะครับ บางยี่ห้อที่รับประกันเขาจะเคลมแค่หนึ่งตัวนะครับ และจำกัดระยะเวลาอาจจะสามเดือนหรือปีนึงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้ภายในระยะ สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ท่านถือใบรับประกันไว้นะครับ แตกรั่วเปลี่ยนให้ใหม่ซ้ายขวานะครับ นี่คือข้อดีของตัวโช้ค MONO ss ในการรับประกันอย่างดีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากติดตั้งโช้ค MONO ss ลองศึกษาดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับโช๊คอัพราคาไม่แพงนะครับหน้าหลังหมื่นเศษๆนะครับได้โช้คแบบ monotube กึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันที่ระบบมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับคอยควบคุมให้อาการสะเทือนอาการดิดเด้งลดลงนี่คือกระบะวีโก้นะครับมาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างลองมาปรึกษานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า หก แปด ห้า ครับเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ ด้านหลังวีโก้เราก็จะทำการติดตั้งโช้คอัพอย่างที่บอกครับ MONO ss นะครับกระบอกลูกสูบใหญ่เมื่อเทียบกับกระบอกเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ นอกจากนี้มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมแหนบให้ชะลอการดีดตัวลดลงนะครับ ก็ส่งผลทำให้ เรานั่งโดยสารเบาะสองนะครับนุ่มนวลสบายลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง โดยโช้คอัพ MONO ss แบบ monotube กึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ นอกจากนี้นะครับโช้คอัพ MONO ss นะครับรับประกันสองปี ห้าหมื่น กิโลนะครับเสียข้างไหนนะครับเคลมให้คู่หนึ่งครับหมดรับประกันนะครับท่านไม่ต้องซื้อใหม่สามารถซ่อมเป็นอะไหล่ได้นะครับ ติดตั้งวันนี้นะฮะจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะครับ ในเรื่องความอึดความทนนะครับในเรื่องการ warranty นะครับ โช้คอัพ MONO ss นะครับ สามารถตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการช่วงล่างที่นุ่มนวลหนึบนิ่งในราคาไม่แพงมากนะครับด้วยงบหมื่นเศษๆนะครับพร้อมเงื่อนไขการ warranty ที่ดีแล้วก็สิ่งที่ได้คือความนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายๆนะครับ อย่าลืมนะครับเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานนะครับ เราสามารถอัปเกรดช่วงล่างของรถท่านนะครับ ให้นุ่มนวลนั่งสบายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรุ่นไหนนะครับแบบไหนรถ พี พี วี ครับพวก Fortuner Ford Everest Pajero Sport หรือแม้แต่ Isuzu Mu X นะครับ กระบะทุกรุ่น Toyota Ford นะครับ Mitsu Triton นะครับ Isuzu V-Cross นะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างนุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ เรามีชุดช่วงล่างหลากหลายยี่ห้อนะครับแต่ตอนนี้เราแนะนำตัวของ Mono เอส เอส ที่ลูกค้ามาติดตั้งกันเยอะนะครับ ในราคาแบบไม่แพงนะครับ เพียงหมื่นเศษๆนะครับ ได้ช่วงแบบ monotube กระบอกใหญ่ๆที่มีลูกสูบใหญ่ๆมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมสปริงและแหนบนะครับทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายๆนะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างมาที่เมิร์ด สี่คูณสี่ นะครับ ทุกขั้นตอนในการติดตั้งนะครับเราจะมีการดูแลอย่างดีนะครับ สินค้าทุกตัวมีใบรับประกันให้นะครับ นี่คือกระบะวีโก้นะครับอัปเกรดช่วงล่างด้วยโช้คอัพ MONO ss หน้าหลังนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบนะครับว่าน็อตทุกตัวขันเป็นยังไงครับ เราจะทำการ mark สีน็อตทุกตัวนะครับ ที่เราทำการถอดแล้วก็การติดตั้งเข้าไปนะครับ ท่านมั่นใจในการบริการของทางเมิร์สี่คูณสี่ได้ครับผมครับ นี่คือการตรวจสอบความเรียบร้อยหลังการติดตั้งนะครับ อย่าลืมครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างนุ่มๆเมิร์สี่คูณสี่บนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดด้วยงบประมาณหมื่นบาทหมื่นเศษๆนะครับ ก็สามารถสัมผัสถึงความนุ่มนวลแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆได้แบบชัดเจนนะครับ ชุดช่วงล่าง MONO ss นะครับ คุณภาพเกินราคาคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายด้วยเพียงหมื่นเศษๆเท่านั้นเองนะครับ สามารถสร้างความเนียนนุ่มนั่งสบายๆนะครับ ลองติดตั้งแค่โช้คอัพสี่ตัวดูก่อนครับ ชอบนุ่มๆแบบไหนนะครับหรือจะทำอะไรเพิ่มเติมทีหลังได้ครับ เพียงติดตั้งโช้คอัพสี่ตัวก็สัมผัสถึงความแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆได้เยอะโดยโช้คอัพ MONO ss ที่เมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดครับ